สวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้มาแบบทีมงานใหญ่นะครับเด้อพี่น้องเด้อมาไล่ปลาในห้วยครับ ที่ใส่วิธีการดึงนี่ครับนี่เป้าหมายเฮาคือดึงกลุ่มนี่ครับเห็นบ่นี่ เฮาสิดึงบึ้งนี่ออกไปเลยเราบังคับกลุ่มหน่อยสนิทสิมีปลาอีหยังอยู่ข้างในครับตั้งแต่ปีที่แล้วถ้าพี่น้องได้ติดตามครับเนาะไม้นี่เป็นปลาตองครับชนิดเดียวเลย
หลายหลายหลายพี่
เป็นปลาตองชนิดเดียวถ้าเบิ่งปีนี้ครับ มันนี่สิมาตัดแล้วก็ดึงออกดิบัดนี้ <laughs> ลังดังป่า กันทีมงานนี่บูตลอดครับพี่น้องครับ
เอ้ยบ่ขาดเลย
<laughs> เบิ่งครับเป็นบูไว้สำนึงเลย
นี่เลยไม่ นี่จากไม่น้อง
ฮะ
นี่ไม่น้องนี่ไป พ่อใหญ่เบิ่งพ่อใหญ่สิสู้ได้
ไม่ก็หลายครับพี่น้องอุปสรรคหลายแห่งครับเด้อ
นั่นพอสอนแล้วพ่อใหญ่เห็นว่านี่ไม่เห็นว่านี่สู้ตาได้นี่ นั่นนั่นที่ว่านั่น
ตัดมากันกับผู้ทุกคนตัดมา
เอาไปหุ่นไม่เห็นว่าเอาไป
อันนี้ตัดไปครับจะถึงกัน
ถึงกันละบ่ ถึงกันสิปีนเลยทั้งที่ ยังป้าสีดูก่อน
จำไว้นะเดี๋ยวรอมันขึ้นสนิทนี่เป็นคนตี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 เอาเกี่ยวตีเกี่ยวพี่
โอ้ เกี่ยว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 
นั่นนั่นนั่น เอามือเราสอนทั้งไตพ่อ
เกี่ยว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 
สอนทั้งไตพอสอนทั้งไตไว้พอมือสอนทั้งไตไว้
เอาเตี้ยวดิจ้าเดี๋ยวได้เตี้ยว สอดเตี้ยวไหนเตี้ยวไหนเตี้ยวเอา
นี่ครับพี่น้องครับ เอาเด้อ
สับหัว บ่อยู่
เดี๋ยวเลยทีนี้
อยู่บ่ บ่อยู่แต่บ่ทันถึงคน
นี่นี่นี่เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
นี่ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวออก
เอาอีก เอาอีกพอแล้วไหนบ่ยัง
เอามือสอนทั้งไตไว้ ไม่ใส่ดอก
กอดไปทั้งใต้ตีกอดไป ไผกอดถึงกันตัว
นี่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 
นี่เห็นอยู่เขาดำๆอยู่น่ะนี่กอดดู
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ดี
ลูกจับอุ้นจับไปเห็นแล้วนี่
ยกเมียก่อน
นี่ละโต้ซ้ำนี่ละ
เดี๋ยวยกเมียก่อน
เอาแล้วให้ปีนให้ปีน อุ้นนั่นนั่นอุ้มยังไงตัววะ
ตัวใหญ่อยู่เดี๋ยว
นั่นนั่น จับแล้วจับแล้วจับแล้ว โอ้ยจับอยู่
แม่นจังไดยังจับ
โอ้ย
น้องเบิ่งเนี่ยนะพี่น้องเบิ่งเอา
นี่ครับพี่น้องครับ งูปากกว้าง จงเงินแล้วป่ะ
เออ
ครับเออพ่อเดี๋ยว นี่ฮะ มีอีกวะ
ไอ้เสียกที่ใส่
ตัวหันกับซ้ำนี่ละตัวหันนั่น
พ่อใหญ่ยังบ่ลอยเอาเสียพ่อใหญ่บ่ดึงเสียไว้ดึงหนึ่งหันเพิ่นดึงไว้แล้ว
โยนเอาไหม ข้างหลังกู
หาเบิ่งอีก
เดี๋ยวหามีตัวใหม่กันครับพี่น้องครับเดี๋ยวขึ้นนี่อีก
มันก็บ่ลอยบ่ดอก
เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนนี่ครับเจียนอีกบ่ เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นนั่นทางบนด้วย
เอาปีนเขากันให้ทุกคนเด้อก่อนซ้ำภูเขา
ปีนสองคนที่ปีนยากไงครับเพราะว่ามันก่อนไงเลยกับแต่ละก่อนมึงทีละ
สามคนได้สิ หัว
นี่วะ
เอ้ย
ปลาไทย
อะไร
งั้นอุ๊ด ว่าแต่แม่นตีไล่ๆกันเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ปากไง
เฮ้ย นั่นนั่นเดี๋ยว
นี่
ฮะเอามือทั้งไตพ่อดันเข้ามา
ตัวนึง เฮ้ย
อยู่บ่ถึง
เดี๋ยวถึง
อยู่ไกลกันแห้ง
เขามีปลาตัวหนึ่งดินอยู่มึงนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ปลาไทยล่ะตัวนี้ปลาไทยล่ะที่หางมาดี
หันหน้ามันจะได้
เอา
ฮะนี่ปลาไทยนี่ดิวัดวีไปทางคุณ
ดีเข้าข้างกลาง
นี่เดี๋ยวตัวหนึ่ง
เอากระสังข้างหลัง
โอ้ยเกี่ยวอดเกี่ยว
ตีเข้าข้างกลางอย่าคมน้ำลงอย่า
แม่แม่พุ่ง
นั่นไปละ
คมน้ำลง
บ่ได้คมดอก
แม่
ผีมันลงผีเหรอ
เดี๋ยวหอบทั้งไปเบิ้งเดี๋ยวมือ
โอ้ หอบเลยส่วนนี้มีปลาไทยครับ
ไว้อยู่เลยอ่ะ
เออบ่สอดดอกแม่มึงนี่
บ่สอดแต่ว่ามันหังสิบ่อยู่ที่แต่เฮาก็งมบ่ถึง
บ่ถือ
มีน้ำมันก็ไปได้เร็วแล้ว
เฮ้ยปลาไทยขึ้น
ตัวนั้นก็สิรุ่นๆนี่ล่ะ
โอ้โหดูต้นขึ้นแล้ว
ขึ้นไปทางโคกเลย
พอจับเลยจับเลยเออ
คนละตัวเดี๋ยวป้ากำลังขึ้นเลย
กำลังขึ้นแล้วครับนั่นมาดูจับเอามือขวา
กำมัน อีแตก
เรียบร้อยครับไป
พุ่นกระสังอยู่ทั้งหลัง
ปูนมาสร้างทั้งหลัง
ถอยออกถอยออก
เดี๋ยวขึ้นอีกเดี๋ยวขึ้นอีก
ถอยออกเอา
ถอยออกมันปุ๊ลู
ว่าสั่นอยู่ออกไปนำ
เดี๋ยวขึ้นอีก
ถอยออกให้มัน
ไปไทยเริ่มขึ้นแล้วฮะ
หยิบน้ำเลื่อนออกไป
คันหลูดมือกูปั้นให้เลยตัวนี้
เลื่อนออกไปน้ำเรื่อยๆเดี๋ยวอย่าเผาดึงไหน
มีแต่ไปไทยครับก่อนนี่
ถ้าแต่ก็บ่ทันกระดือบ่ทัน
เอาไปน้องครับเดี๋ยวอัปเดตเบิ้งครับเด้อตอนนี้เด้อ เอาจอนด่างก็มาแคบแห้งแล้วครับเหลืออีกบ่พอนี่จากนี้ไปนี่ซื้อครับนี่เอาด่างปิดก่อน แคบๆซ้ำนี่ครับพี่น้องครับนิดเดียวเองครับก็สิเห็นผลงานแล้ว
ต่อ
ตอนนี้มีโตงามๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าเป็นปลาหยัง มันบ่อนอยู่หน้าแฮครับ บ่อนแห้งๆหน้าแฮเดี๋ยวรอเบิ่งก็ได้พี่น้องรอลุ้นเรื่อยๆว่าจะเป็นปลาอีหยังครับเด้อเอาสิสามารถเอาได้บ่ แต่ที่แหนมอยู่ในด่างเท่าละ อ๋อสิสุดแล้ว
บ่ถือเลย
เห็นแต่หางครับ
เดี๋ยว
เอาขึ้นมาก่อน นี่ มันตุกบนหนึ่งไปใส่
บ่ถือสันหลัง
โอ้
บ่ถือหัว
โอ้
พ่อ
เอาอยู่ดีตัวนี้
เฮ้ยบ่ได้กูสูบบ้าง
มาจนแล้วครับพี่น้องฮะ แล้วต้องมียังวะ
ไปนั่นเดี๋ยวโต๊ะปะไทยอยู่ทั้งหน้าพ่อใหญ่นั่นนี่นั่น
เฮ้ย
เออนั่นแหละเออนั่นเออ
ทั้งหน้า
โอ้ออกแดะ
ตะขาทั้งในพ่อใหญ่ตะขาทั้งใน
ดันเอาดังขึ้นเอาดังขึ้น
สุขาทั้งใน
ได้ปะ
โอ้ยเนี่ยมันคือย่อมือคนนั้น
โอ้ย
เออ
มือมันงอ
ไปคมน้ำมัน ไปคมน้ำให้มัน
ไปเลยอะ
มือมันงอ
ได้ทาผลเนาะ
เขาไปมุสโตบอล
เอาไปน้องก็เปิดกล่องมาท่านนะครับเด้อไปแล้วครับพี่มอนัน
ฟังนี่ขาดบ่
เป็นปลาชะโดครับ
ขาดหมดแล้ว
บ่ขาดอนว่าบ่ขาด
สงสัยโอ้ยนี่เด้ล่ะ
เต้นขึ้นรอดัง
โอ้นี่ขาดอีซ้ำ
นี่
ออกนี่
บ่เข้าแห
เสียดายแท้เออ
ตัวลม2 โลเลย
ยังบ่เข้าแห
จักสิ2 โล16 โลบุ
โอ้ยนี่ไปนี่หนึ่ง
ยังบ่เข้า
ตัวใหญ่แห้งเลย
บ่เขาเหียเลย
เบิ่ง
หนีมันขาดเลยนั่น
ขาดปองบักกันนี้เลย
เรียบร้อยครับพี่น้องครับไปหนีนะครับเด้อ มันคือว่าสิติดเร็วขนาดนี้อนเลยบ่ได้เปิดกล่อง เรียบร้อย
จังไดบ่เข้าแหว
ว่าสิได้โซ่กล่องแน่บ่แม่นซ้ำ
ก็ต้อง จะได้บ่เขาแห
นี่ครับตัวใหญ่ที่อ่อนเคยอัปเดตให้เบิ่งนะครับเด้อ
เอายับเข้าไปบ่เอาตีนยับไปบ่นี่
ว่ามีตัวใหญ่ๆงามอยู่ในแหครับ
สงสัยแต่มันเตะในแหด่าแหปัวปัวอยู่แล้ว
เรียบร้อยเลยครับโอ้
เขาไปกวนอยู่ในหลังแหเลยทีหนึ่ง บ่ เออ วังข่อยเหียเขาไปเฮ็ดที่แหนั่น
เสียดายเลยครับ
ให้หูอยู่
พี่น้องครับเดี๋ยวอ่อนอัปเดตเบิ่งครับพี่น้องครับตอนนี้ยังว่าเพิ่นว่าเหลืออีกตัวหนึงครับเพิ่นว่า
รุดมือ
มันสิเต้นออกนี่
เพิ่นว่ามีอีกตัวหนึงครับ เริ่มสู่คนอีกแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าสิใหญ่ส่ำใดครับ พื้นที่แคบๆตอนนี้อ่อนว่าเปอร์เซ็นต์น่าสิเข้าไปในแหครับมันแคบแฮง นี่แคบส่ำนี้นึงนี่ เนื้อฟ้าปีนฟ้าไล่ป้าเขาเลย โอ้เสียดายตัวที่มันออกไปพุ่นครับ ตัวที่ออกไปเป็นปลาชะโดแน่ๆครับ
มันคือบ่ฟูมันคือบ่ฟู
ทางด่างขาดไปเลย
มันคือบ่ฟู
ด่างขาดพร้อมอ่ะ
มันคือบ่ฟู
ป้าเขาไปเบิดแล้วบ่ก็ยังบ่เห็น
เอาสิมาทำเอาลุกเอาลงลุก
ผมกลัวเลย เอาเนี่ยเด้อนี่
เอาลง
แต่ตอนนี้เพิ่นสิปิดแฮนะครับ กวมกันกับด่าง เอาลงเลยวะ
เดี๋ยว
ครับตอนนี้ปิดแฮครับเด้อ โอเค ความกังวลก็หายไปอีก
เหยียบเข้าไปดิเฮ้ย
ทีนึงละ ในตอนนี้กุ้มๆไปก่อนละบ่ฮู้ว่าสิยังขึ้น
เดี๋ยวกันเด้อคุณ
ปลาตองใหญ่2ตัวอีกตัวหนึงอยู่ไส
เฮ้ยเสนียนเลย
ปลาตอง2ตัวเด้
เนาะ ให้เจ้าหอบขึ้นไปไว้สองตัว
เอาตัวเดียวได้นี่
แน่หายไม่เห็นเป็นด่างครับ เหลือตัวเดียว
ผาดบาไปเบิ่งให้สิเฮ็ดเองบ่ได้
นี่พอมันเหยียบด้วยครับมันพอมันเหยียบไป มันเห็นจะปิดดีบ่มันทับกันอยู่เลยนี่ครับได้2ตัวแล้วครับดิ
สองตัวคือเก่า
โอเค
ตัวมันหยันอยู่เว้ย
ต้องตัดสินใจดิ <laughs> มันต้องตัดสินใจจะเอาใส่วิธีไหน
เอาโลดจะได้กระสร้างมันขาดเป็นขาด
อะไรกันงุ่มล่ะ
งมเป็นงม
เพราะว่าตุ่มตัวนี้มันก็บ่ได้แท้ล่ะ
ด่างนี่คนละผืนกับตัวพ่อใหญ่
โอ้โห
บัดหามันยัง
ตาสิเล่นแบบงานไงเลยเด้ครับใส่วิธีการงมครับ
งุ่มก็นำจอนไปนำมันเรื่อย
<laughs>
หาคนบอกว่าแต่ปลาขอมาเพีย
มันบ่ไว้ใจนะมัน นำมันไปได้เลย
เป็นมาตีล่ะ
จากมันอยู่ในแหคือมันอยู่ทางใดกันจะบ่รู้
นั่นดี มันเลยบ่ฮู้ว่ามันอยู่แต่มันเงียบแห้งครับตอนนี้
มันบ่มีหม่อง อยู่แล้วคันบ่อยู่ในแหมันก็คือออกแล้วล่ะ
พี่น้องครับเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็งมอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับเด้ออ่อนขึ้นไปเอาแบตก่อนไหมหรือมั้งอะ เอาไปหลายตีป่ะนี่ ถ้าเห็นมันไม่ไปไทยนะ ไปไทยอีกล่ะ
ไปไทย
ตัวใหญ่ตัวนั้นอ่อนยันบ่ได้แล้วครับ
มันผ่านแล้ว
ว่าเพิ่นบ่เห็นเลย
มันห่วงผัวมันไปน้ำผัวมัน
ไปได้บ่ตัวเลยสรุปแล้วตัวใหญ่บ่ได้โซ่เลย แต่ตองใหญ่ๆ ที่ได้มากก็ใส่สีละลายอยู่ฮะ นี่มาหาโหลซะนี่อู้
อิหยังเสียงน้ำบ่
แต่บางใด พยายามว่ามีแต่ป้าเลยมองนี้นี่
เออแต่มันมีแต่ป้า
มีแต่ปลา
มักแต่มันมีแต่ป้านี่ล่ะคันมีแต่หญ้าซื่อๆแล้ววะ
นี่หามาหมองนี้เลย
ไอ้มันมีแต่ป้าอยู่หม่องใด
ไม่กล่องแบตออนเปลี่ยนงานมองเมื่อกี้ เดี๋ยวนะให้พญายมุดเอาเลยมองนี้ป้าอยู่โซนนี่แหละ
เอามากินนะครับไปไทยนี่
มาก็สร้างมาเห็นไหมครับเห็นไหมแต่บองพอเวลานี้เอาไป
อีกกระเป๋าไอ้ตัวไอ้ด้วยดิ
โอ้อีไทยไงวะ
ฮะ
อีไทยไงวะอยู่กลางนี่
สร้างมาตีเนาะสร้างไงสร้างมาตี
แต่อีไทยใหญ่ล่ะ
ให้มันอยู่กลางลูกตักยันมันอยู่กลาง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เด้อมองอุ่นนี่ แต่เป็นอีไทยไง
มักจะไปไทย
นะครับเริ่มมีแต่ผู้มุดแล้วครับบนโอนมูอยู่ไทยตรงไหนดอก
ให้เฒ่าคนละล้านนั่นแน่เฒ่าๆนั่นถึงบ่ยอมรับเจ้าของว่าเฒ่าผู้เดียว
แต่มองนี้ปากกาแหละแถวนี้อย่าไปงงตั้งก่อนก่อนนี้ปากกาตัวดึงอยู่ใหญ่ๆปากกาใหญ่นี่ นะครับมุดสองคนครับเด้อมุมนี่
บ่เคยว่าสิมันงมบ่เทียตู้ซ้ำนี่ โอ้ย
น่ะเนาะปลาสลิดโอ้ปลาสลิดด้วยมันแต่ปากกาอยู่ในตีน
มาจนถึงปลาสลิดเนาะ
<laughs> ไม่เรื่อย เนี่ยสะสมไปเรื่อยๆครับ
คนเจ็บแจกกับบ่เต็มก็ตั้งนี่บ่
อันที่
ยังมุดเอามันจะสิดี
หมุนไปชั่วโมงหนึ่งกับบ่เต็มเบิดเราก็สั่งใหญ่ขนาดนี้
แม่นแล้ว
โอ้ยนี่ต่อตัวนี่
ต่อยังมา
นี่ตอนใหญ่เนี่ยมองนี้ตอนนึงนี่
ได้ผู้ละ3ตัวก็ได้พอได้ก้อย
<laughs> ซื้อก็ นะ มีแต่ปลาตองนะครับที่เขามาตอนนี้เขาสั้นสลาอยู่ตอนนี้โอ้ต่อเนาะ โอ้โห โอเค ทางพญากับปลาตองใส่ด้วยกันกันไหมเนาะ
ถอยขวบต่อเฮ้ย เขาติดจอดที่ไหนเขาจอดแถขวบต่อก่อน
เราใส่นี้ละ
นี่ก็ต่อ มาเกี่ยวกูโตเออ
ตีนแหอยู่บนใด
อยู่ใกล้แล้ว
มันบ่ฮู้แล้วเด้อ มันบ่ฮู้หมดสั่งสับนะ มันบ่เบิดปี
โอ้อุ่นอย่างงมเถอะอุ่นเห็นซุ่นป้าหลายอย่างนี่มีแต่ป้าเลยโอ้อย่างงมหมด มีแต่ป้าเลย เห็นเราเสียป้าได้
มันก็ยอมมันก็เนาะ ไอ้เราโหโห
เออขับไปไทย
ก็ยอมงุมปลาอยู่ไหนนี่แหละ
อุ่นล็อกไปเดี๋ยวมาเอาเนี่ยอุ่นน้ำเปิดเออโอกระเทือน โอกระล็อกก็อยู่นานมาแล้วครับมาทีละสองละสองแล้วนี่ อันนี้เป็นอีไทยเด้ออันนี้เป็นปลาตอง
เขาให้จับเอาได้ ปลาดินเขาได้ด้วยจอด
อันนี้ขาวผมเนี่ยจะว่าไง โอ้ล็อกข้าละงังละงังอยู่
เอาตีให้เขาตีล่ะ
แล้วไปหยังยังบ่หมุดเอา
นี่สิมาจอดต่อจากต่อให้
แบบเก่าละอยู่ในก้างขาคนนี้โตงามเลย
มาใส่บ่
หมูมันเป็นกลมๆมันแหละจะเป็นไปอย่าง
จอดเทจะต่อได้นี่ ว่าดีๆต่อเขาดิเหยียบง่ายๆเนี่ย
ครับจับได้แล้วครับหมุนไปเพิ่นละแต่มันโตงามนะครับตัวนี้
ยังจะมุดหลวงเนี่ยแก
อีไทยครับท่าบุญ
ก่อนเพิ่นจับประตูเลยจังเขาสิแบ่งเขากินบ่บูปลาไทย
ไหนวะ
ต่ออันนี้ยังแหลมตัวเว้ยนี่ นี่จอดเอาเลยไปจิกมันแหลมจอดเอา
ไปยังไงโอ้ปลาตองอีกละ ก็ไปกลมๆว่ะ
ก็เหยียบหลังมัน
<laughs> ว่ะ
มันก็ก้มดิ
เป็นปลาตองครับ แล้วขึ้นมาเร็วอยู่
ว่าสลิดตัวหนึ่งกูบ่าย3เทียเดี๋ยวกูบดผลเอาพอเทียอยู่
เอาออกมาแล้ว อย่าให้พื้นไปบ้ายน้ำ
ปลาไทยคือบ่หลายวะ
แต่ ตัวใหญ่ก็คือ บ่น่าสิอยู่แล้วครับเพราะว่าคนเขาในเฮียเลย ว่า
ปลาไทยคือบ่หลาย
กู ปลาทองกูปลาตองไปพอปลาไทยกูปล่อยปลาตองถิ่มเลยกูปลาไทยดีกว่า
<laughs> ปลาหลายครับแต่ถ้าเทียบอีนี้มันก็หลายปกติต้องหลายกว่านี้พุ่นเด้ คันตุ่มเอาอะ ฮะปลาอีไทยครับ
ไอ้พี่น้อง
ให้ถือสั่งโอนไปเลย
พามัน
ถือสั่งโอน แต่บุญมันมุดสองคนนะครับเด้อ โอ้ตัวไทยไงจับหางไว้เลยเดี๋ยวเอาเสางามในทางขางนี่
ว่าจะบุญจอดแห
โอเคครับ <laughs> มาผลิตป้าแนวนั้นเนาะ
โอ้ยเป็นไปนั่นน่ะเนาะ
สลิดสองตัว โว้
โอ้ยบ่ได้พบปนดอกพี่น้อง
สู่เขาบ่ได้ดอกก็ตี
อยู่เขาบ่ได้ดอก
บ่ผ่านแล้วนี่แนวนี่
ปลาตัวออกไป
อย่าเสียดายโพด
ออก
ถ้าเห็นสองตัวครับเด้อ
ออกก็ออกสองตัวใหญ่ๆสามตัว
มันสั่นละมี
อีหยัง
ยัง
แต่ทางถิ่นทางถิ่น
แต่ ทางออกบนอะไร ไปมัน
ตอนที่ไอ้ไหลเพื่อนนี่
มันกระตุก
ผมเอาตัวนี้ซะพอนี้เอา
ดัง
ออกทางดังเลย
นี่อีสาน นี่อีสานในนี่โปรตีน นี่เนี่ยนะนี่ตีนนี่แหละ
ไป
เห็นไหม ต้องละ
ได้อีนั่นได้ที่ไหนโอ้ยมาดีก็ตั้งเป็นเดียวเนาะ
โอ้ <laughs> สลิดอีกแล้ว โอ้ สลิดแต่ผู้เดียวเลย
ปลาโดตัวนี้บ่อันนี้อย่างนี้เนาะ ตัวผู้
มันสะโดปีไก่วะ ตัวนี้มันเต้นออกไปปีนไก่
ไปจะมามันอยู่บ่
อันนี้เป็นปลาตองละ ทำมันใหญ่กระมุดเหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นมาเรื่อยๆครับเบื้องปลาเขาขึ้นมาเรื่อยๆครับเด้อเดี๋ยวพอถือไปนึง
หลายตู้เลย
<laughs> มาใหญ่กันปลาตองมาอีกเหรอ ไอ้นี่มุดน้ำเก่งครับ ไปลงอยู่เรื่อยได้มันมันอยู่เลยตีนมันแห่ง
ยังว่าสู้ตัวนี้2-3 ตัวเป็น
ต่อ
ต่อ
โอ้
ไหนล่ะไปไหนจะ
แต่สิได้โซ่ตัวไงในโมเมนต์สำคัญ
เนาะมันสิได้
ตัวใหญ่สองตัวออกทั้งสอง
ทั้งสองตัวเสียดาย
ก็ต้องตัวใหญ่ ไปทางไหน
ว่ามันสั่นตุกอ้อแม่นเด็ก
พอเอา
เลี้ยวเหรอ
ด่างเอาแหออกจากตัวนี้เรือไปอีกแล้ว
คันนี้เนี่ย บ่เห็นแต่มันก็พี่สังเกตนะบ่เห็นมันเฮ็ดในแหบ่เทื่อน
บ่สนแหบ่เถื่อ
มันกดที่เด็ดกว่า อันเปียกป้ายกูบ่มักกูมักมันเป็นปลาไทยปลาอย่างตัวจะง่าย มักปลาสมนี่โอ้ย
เป็นปลาตองอีกคือเอา
เดี๋ยวกินลาบปลาต้องแล้ว
อู้
บุงปะต้อง
ปลาไทยว่าไปจุทั้งผุนอีก
ขัดพุทธปะต้องปะไทยขัดพุทธไปนะ
นี่ทางนั้นนี่ทางนั้นนี่ตึกตึกนี่นี่แหละเห็นไหม
กับบ่ใกล้ไปบ่ใกล้เด้
ตึกตึกตึกอยู่นั่น คือกันกับปลาไทยนะปลาใหญ่เนี่ย ปลาใหญ่ได้จับปลาไทยแล้วครับ
จะปะไทยเขาเนี่ย
ท่านผู้เวลาน่าจะเป็นปลาไทยกันล่ะกันส้นแห้งๆนี่
น้ำเด้อบอกว่าเฮ็ดให้บ่จีเราเบิ่งแน่ล่ะ
อย่าได้เบิ่งแน่เบิ่งเอาแต่ปลาสลิดแต่นั่น
ปะไทย
มาเนี่ยเสียงผมหัว
<laughs>
ตีฟันเลยเด้อ
ปลาไทยวะ ไทยหน่อยเห็นไหมโอ้งามอยู่ครับ
ตามมาติดขึ้นมาจาก
ปลาไทยตอนนี้อยู่ในต้มนะครับเด้อตอนนี้ น่าจะอยู่ในต้มอยู่
โอ้ย เฮ็ดให้กูหลงกลข้างนอกปะพะใหญ่เนาะ มันกูแล้วแล้ว
มันลากออกแต่วังใดเอ้ามันลากออกไปแต่วังใด
ตอนมันทางดังล่ะ
มันทางด้านบนหันละค่อยพูด
หลังจากที่มันโปโลขึ้นหายใจ
หมอแล้วอุ่นพ่อหลังจากหันเนาะ
นั่นละหลังจากหันละมันโปโลขึ้นหายใจมันหูบลมเต็มๆแล้วมันก็เอาเลย
อุ่นซุ่น นะครับลุงเอา
นี่ก็ปลาไทย
เบิ่งมันโปโลขึ้นมามันอ้าปากว่าสะ พุ่ง แต่บอกว่า
บ่ขึ้นก็ได้พวกผมอยู่เรือแค่ พี่น้องเลยปลาไทย
ใช่กับตัวงามอยู่
ปลาตัวหนึ่งมุมนี้คนนี้ นี่ตีนแฮในลูกแฮเลย
แต่นี่ตุ่มเอามันนี่ ตุ่มงามอยู่เลยปะไทย
ขาวแกเสีย
เนี่ยลุงอยู่ในลูกแฮเลยตัวหนึ่ง ยึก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 
ใส่เลย
เห็นว่าในลูกแฮเลย
ใส่ไผแล้วไปใส่ดิ
แม่หมวกคู่เนี่ย
ไอ้ล่ะอยู่บนไหนไม่รู้แฮงอยู่
ใกล้ไหนจม
เนี่ยในลูกแฮเลยเด้
ยังอยู่มือตากไว้ ผมมึงกลับ ยังยิงนี่
หมวกใบหนึ่งอยู่ใส่
นะครับน่าจะพอแล้ว เป็นปลาตัว มันเนี่ยโอ้แหตอนนี้แหลมนะ ไม่เหี้ยเลย
เอ๊ะหมวก
อ๋อปลานี่นะ
ปลาเสียม ปลาเสียม
เมียนบ่ คนละตัวแล้วนี่ ว่ามันเหมือนกับปลาไทยหน่อย
บ่
ปลาขาวสอย
มันดึก เบิ่งเอาสั่นเบิ่งอีกก่อน
ในมุมแน่มึงอีกก่อนมันลงอีกแล้ว น้องอยู่มองนารักมั้ง ตอนนี้ลงสองคนนะครับเด้อ
ปลาจดน้อย เอ้ยเป็นมือบ่ได้ทานเลย
นี่บ่มีปลาครับมันนี่บ่พานครับ
มันปลาโดมันหลายตัวผมบ่สิบ่ผ่าน
ปลาใหญ่มันหลายมันก็ไล่ปลาหน่อยเบิด นั่นหมดอีกนี่ละปลาตองมาละแต่นั่นคือเงียบแต่ตั้งพุทธาแฮนั่น นายแฮเขาได้หลายเลย <laughs> นายแฮเขาได้เอาถ้ามันคือเงียบ
แม่นผู้เจ้าหาเพียงคือผู้เจ้าบ่จับบ่หูท่านน่ะนี่
นี่เนาะอีกแค่นี้แหละที่ว่าเหยียบๆนี่ละ
โอ้ย พวกนี้ก็จักหาเพียงคือบ่จับบ่ผมบ่กันแล้วเนาะ
ยัง
หนาวว่ะ
เฮาเกี่ยวได้ที่เฮา
ช่วงเพิ่น ช่วงเพิ่นตั้งท้ายลงเรียนได้สองคนเพิ่น
ยังยำเล่นน้ำมูซื่อๆดอก
บ่อยากเสีย
จับ
นี่
มือเรา
พี่น้องว่าได้ทั้งสองคน
จับเลยก็หลุดมือ
ผู้ไทยเฮีย
บ่อยากเสียบ่ได้ดับเห็นแล้วก็บ่เอาซื่อ
นายเฮียก็ได้หลายจ้ะว่านายเฮีย
เห็นแล้วก็บ่มุด เอาปล่อยเท้าไปหา
เพิ่นหนาวบ่
โอ้มุดมุดเอา
อากาศค่อนข้างเย็นนะครับเด้อเพราะมันบ่มีแดดครับพยากรณ์ว่าฝนสิตกสิตกมันบ่ตก ประเทศให้เย็นๆนะ แต่เบิ่งเพิ่นโดนๆเพิ่นมุดทีนึงเด้อเอ้าตัวใหญ่มาโซ่
บ่ได้หยัง
เอ้ยมาไทยตัวแรกของเพิ่น
กินน้ำเนเด้อว่าได้หลายโต
นี่ครับบรรยากาศครับตั้งพุ่นเหมือนผู้ เอียงนะครับพี่น้องครับทั้งล่าง
ผมกากุ้มเยจุดว่าถึง เฮาออกคุ้มเม็ดเว้ย
พวกนี้ผมได้หลายกว่า
อู้ตั้งนี้คือมุงกลางแฮเนาะ
เฮ็ดหนักเฮ็ดหนักอยู่แล้วเว้ย
บ่ได้ป้าทอเฮ็ดมันรู้ตัวเตี้ยมันนั่นนำ
ไปไทยนะสิขึ้นแล้วครับ
เฮ็ดมื้อนั้น
ปลาบู
โอ้ย
เฮ็ดนั่นรถตัวเตี้ยยังเดี๋ยวบ่ไทยงามกูดิ
น่ามีตัวใหญ่
อย่าไปเล่นหมองปลานิ่นนะเบิ่งปลานิ่น
เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ละ
หมองผู้ลุงตอกกันนะที่เพิ่นมักๆมันรออยู่น่ะเพิ่นรอคิวอยู่น่ะ ตอนกัดหางกันเรียนหลายๆนะอยากเบิ่งบท
สิมุดดับมันเบื่อดี
มีคนในบ้านบอกมาว่า
เดีย
ไปห้วยเห็นปลานิ่น
เดีย
มันลอยแบบเป็นแพเลยครับลอยตามหลังกันนะครับเพิ่นบอกกันมา
เดี๋ยวเจอ
นั่นแหละเดี๋ยวไปแล้วครับ
ก็สิซ้ำใจ
แต่เบิ่งว่าสิเป็นจังไดสิสมกับเพิ่นว่ากัดหางกันเนาะลอยกัดหางกันอยู่พุ่นน่ะ
ไปมือก็ไปกันแล้ววันพุธ อันนี้มันสิทธิ์แล้วโอ้ยเนาะโอ้ย
ลุงตอกเพิ่นรออยู่ตัว
บ่ได้ไปดอกหื้อข้าพี่ดอก
เป็นปลาตองอีกแล้ว
ไปยังเป็นผีหลอก
เดี๋ยวคอยลุ้นเบิ่ง
ไอ้เบี้ย
อันนั้นนะครับเด้อ ว่าเขาได้หลายปานใด
เก็บบ่แล้วแรง
ให้ผ่านบ่ผ่านไปเลยนะครับพี่น้องครับ
บ่ผ่านเลยล่ะ
สมกับเฮ็ดงานใหญ่นะเฮ็ดอันนี้คือเฮ็ดงานใหญ่เด้อบ่แม่นไรปกติแต่ไรปกติกันได้ส่ำนี้มันหมานแห้งแล้ว แต่อันนี้เฮาเรียนบัก
หรืออาจสิได้หลายกว่านี้
เฮาลำมางอยู่ว่ะ
เอาหญ้าออกโน่นบ้านหนึ่ง
เมืองจี
แต่ว่าอันขันไปอยู่นี่หวยหน่อยเนี่ยก็บ่ได้นึกแม่มันได้หนาที
อยากฆ่า
มันจะสิเกี่ยวมันจะสิเอารถแกไปหุ่นหนาทนไปเกี่ยวเอาไปไฟหยา
อย่าลืมว่าอยากฆ่าบ่เท่าไรเด้
นี่ปลาไทยใหญ่บ่ ปลาไทยนี่อุ้ยเกือบออกได้ตีนแหเลย นี่ตีนอ่อนนี่
เฮาบ่อยากเสียพวกนี้ดอกจักจับเอาบ่จักสิจับเอาบ่
แม่ นปลาไทยบ่แต่มันตัวใหญ่นี่กลมๆนะ นี่ในตีนในโปนอ่ะ
มันเริ่ม
อันนี้ครับมันจับได้ละ ตัวงามเลย
ตอก
ปลาต้อง เขาอ่อนเหยียบอะไรก็จะเป็นตัวกลมๆอ่ะ
ว่าปลาไทยตัวหน่อยตัวหนึ่ง
บ่ต้องใหญ่สำหน้าพวกห่านี่ก็จักเฮาบ่อยากเสียดอกพวกนี้
ดี เรียนถ่ายเงี้ยพี่บางทีรุ่นนี้อ๋อมันไม่ใช่ซ้ำหนึ่งบ่
พวกนี้นั้นบ่อยากบ้ายมันซื่อๆเฮาชอบเบิ่ง
ไม่อยากมุนหน้ามือซื้อ
บ่จับบ่จากบุญน่ะ
กูก็ว่า
ตัวใหญ่เจ้าว่ะ
กูบ่ได้เสียเด้อพวกนี้พวกนี้
กูว่าปลาไทยคักๆแหลนมา
แถวนี้วะ
เดี๋ยวนี้ละ
บีมันหมดเปลือเด้มันเงียบๆอยู่
ไปทางไหน
บ่ไปใกล้ดอกเสื้อข่อยนี่
แม่น
เออปลาไทยบ่ไปใกล้
ปลาไทยวนอยู่แถวๆนั่นล่ะ
ดินปุ๊บกับไปทางอื่น
แต่ปลาไทยใหญ่บ่
บ่ใกล้จากต้อ
นี่ก็ต้อเด้อในแหน
ก็เลยนำเข้าไปเหยียบถิ่มเข้าไป
เริ่มที่ บริสุทธิ์เริ่มที่เริ่มแพ้ได้
เออปลา บ้าบ่
ป้าตี
บ่
ว่าคนมันบ่อยากเอาพวกมันบ่อยากเสีย
แต่ว่า
บ่อยากมุด
พวกนางเฮียก็มาถ่ายเฮียก็ยังได้งมได้จับเก่าแน่
ไปได้จ้อย
โอ้ย
ท่านได้ไปใช้จ้อยอยู่นี่
ไปยังแน่ไอ้ละ
ห่วย
สองเดือนแล้ว
ออกจากแค่สำได้นี่
น่า
ถ้าได้แต่เข้าบ่นี่
ว่าได้อยู่ได้อยู่ครับ
เขาบ่ค่อยอยากเสียพวกนี้ เห็นมันทำท่าเหยียบใกล้ไป
เพิ่นหนาวเพิ่นบ่อยากมุด
ปลาลูกใหญ่มาของด่างของ
ของดัก
แต่ด่างอ่อนเหยียบจมอยู่เด่นเป็นยังเหยียบไปนะอ่อนยันว่ามีป้าโอนเลยเหยียบทับไปเลย มีบ่มีบ่หู
ก็ต้องตี
ว่าอ่อนเหยียบทับไปเลยเด้ให้มันจมขี้ต้มไว้ มันต้องมีล่ะจากตัวสองตัว
แม่ซ้ำสากอมนี่ก็มีโอ้ยสิเป็นจักพวกจะ
แน่
เสียบ่เป็นเด้อ
อันนี้
เสียดอกคนพวกนั้น
นี่ตายอย่างเงี้ยครับยังได้อีกกับคนเอาตัวใหญ่เดียวนะ โอ้
ก็บ่ใหญ่แต่พอถึงปลาไทยมันบ่น่าสิบ่พอ เฮายิ้มทุกพวกนั้นโพด
นี่ของแลนเร็วเลยนี่
บ่แลนจะเป็นบ่แลน
เอ้า
ดึกทีเดียวเท่านั้นก็เศร้า
ใหญ่จนเพิ่งได้วะ
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งปลาเขาด้านบนครับ นี่ก็จะออกมาปั้นให้เบิ่งครับเด้อ ได้บัวหลายครับ
แต่ก็บ่น้อย
แต่ก็ <laughs> ได้แค่ไปแบ่งกินคือเก่าครับหม่องมันมีปลาใหญ่นะพุ่นปลาต้องตัวนึงพุ่น หม่องมีปลาใหญ่แบบ ปลาหน่อยมันจังซี่บ่ค่อยมีครับ เห็นบ่ นี่ครับนี่ นี่ครับพอปั้นออกอะไรประมาณนี้ครับนี่
นี่ใส่ถุงใส่ถุงงามๆนี่
ใส่ถุงใส่ถุงไว้ ปั่นกันไปกินครับนี่ก็คือผลงานทั้งเบิดของมื้อนี้นะครับเด้อ โอเคครับ นี่แหละหลังจากที่เฮ็ดมากก็ได้ป้าขึ้นมากินนี่ครับนี่เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวกินอันบนครับได้กินเร็วอยู่นี่เมนูมี2เมนูนะครับเด้อ
นี่
ต้มกับจีจวด
หัวปลาต้มๆนี่โอ้ยหัวปลา
ของป้าจนมันบ่นี่
นี่เบิ่งดีน่ะ
ใหญ่เป็นใหญ่
หัวปลาใหญ่เป็นใหญ่
ตำสวยเลยมาเด้อครับพี่น้องครับมากินข้าวตากแดดด้วยกันครับ
กินข้าวในกัน
บางไรป้าคือบ่แดดแนวนี้ ไปกินข้าวแบบตากแดดโอ้
ฟ้ามืดๆนึกว่าแต่บ่แดด
ครับตอนนี้เห็นบ่ครับ แดดมาครับ
แดดออก
กินข้าวบ่แดดออก
ได้กินเร็วอยู่หมู่พ่อใหญ่เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดกินถ่า
แต่ประตูเถาล้วนของมันสิได้เผา
คักผ้าเลยแล้ว
พริกบ่ค่อยเผ็ดอีดอกใช่หลาย พริกป่นเนาะ
แซ่บๆเด้อนี่แซ่บเด้อนี่แซ่บเด้อ
ขาวๆนี่ขาวๆบ่ด้วย
แซ่บๆๆนี่ ผักกาดหน้านี่นะ
ไปใหญ่สองตัวบ่ได้ทั้งสอง กำตัวหนึ่งยังดี
มันออกสีขมแน่ตัวนี้
4 โมงแรงบัดนี้
เป็นหยังมันสิมาแซ่บบ่ดี
ตะเวนจะ
จะเป็น
ไปเอาคุยเขาก็
แม่จะลงคำแรกไล่ล่มขึ้นมาโกกเลยนะข้อ อยู่ตกแล้วตกบานเท่าไหร่คุณ
ตัวดอก
มันเป็นเมฆฝนแล้วมันมืด
แต่ว่าฝนตกละบ้านเฮา บ้านเฮามันตกดีเด้
ตกมาเนี่ยเพราะมันหดยาให้มันสอง
หาเลี้ยงให้มันตกอันตรายเถอะเลย
ต้องตื่นมาที่ 3:30
เขาบอกว่าหลังคาเฮียนสิออกตัว
หลังคาอยู่ไหน
ว่ามือเอาน้ำใช้
อาจจะมีผ่าผ้าเราว่า ระวังตัวแน่จะออกกลางแจ้ง
ฝนตกกันน้อง
มาแต่คนบ่มีหรอก แต่เรื่องอื่นไม่เคยมี
แก้วนี่แซ่บเด้อ
มันบ่มี
มันฮอดโพด
มันบ่มีผักอีตูไทย มันมีผักอีตูไทยเนาะ
แม่เสียยอดซื้อพริก
จวดนี่จวดตัวเดียวเลยบ่เนี่ย
บ่ปลาไทยดิ
บ่
ปลาไทยสองตัวเด้
ต้มนี้ตัวเดียว
ยางไปมันบ่หาเก็บของเขาต้มปลาต้นใหญ่ตัวนึง มีผักกาดมี
ยาไปไปของเขา
ผักบัวกับนี่
<laughs>
แง่มัน
สวนนี่
หมอสีเรื่องหมอขี่รถไปรถมา
นี่แบบทุเรียน
หมอ ทุเรียนก็มี ขาว
เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าไทยบันแท่งเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่แท้บ่แท้
แต่หลายอยู่ในป่าบันแท่ง
เคยมีประสบการณ์มาแล้ว
บ่ยันเจ็บ
มันแพงเนาะ
ของคุณ
บันแท่ง
มาหันอีใส่พายอันเท่าเขาจอดที่แดงนี่เรามุดปอดปอดอยู่
เอาไปถึงอาหารเด้อ
ปลากระเด้า
เขาเราบ่คมหรอก
เบิดหยอดหางหยอดจะเบิดแล้ว
มันบ่มียอด
มีแต่หยอดกลาง
บ่แม่นได้
ไปฟังอยู่
อันตัวใหญ่เมืองปลาได้นั่น
ๆบ่ นั่นไปเขียว
นี่ต้นแม่นโกงๆหน่อยๆนี่ต่ำๆนี่แม่น
ๆม่วงๆดีแล้วเนาะ
รถเราได้ปุ่นมีน้ำ
แม่มาฝากบ่หัน
แม่นบ่มีก็บ่ไปที่มันแท้แก่
ใส่มันสิไป
ไปหาทอกหนูเว้ย
สองมือก็ได้
หึไหน
มีอยู่
โจ้มันว่ามันได้
นี่อยู่ในไอ้คู่สายนี่
อีหยัง
นี่
หนูเออหลายจุดพอ
เคยว่าไต่คู่สาใกล้ๆสา
น้องบุก
มันว่าไต่คู่สามันแม่นบ่
ผ้ากุ้งจ้า
อันมันโจมันว่าน่ะเขาว่ามันว่าหลาย
อยู่หัวหน้าพ่อลุง
ว่ามัน
ใส่มัน
ภาค
ขี่กระเดี้ยง
ภาคอันนั้นน่ะภาคไอ้ของงัวแม่หน้าไปทางไหน
ใส่มันใส่ปลาจน
หน้า
คอด
ของกูค่ำเป็นหน้าไผ่อยู่
หน้าของผู้คำเป็นหน้าผู้สื่อ